สวัสดีครับ
ตอนแค่นี้ละ
มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ด ปั้มลมนะครับ ปั้มลมจากคอมตู้เย็นนะครับ ตรงนี้รูนี่ก็สิเป็นรูลมออกครับ อันนี้รูนี่ก็สิเป็น รูลมเข้าครับ อันนี้ก็สิเป็นทางลมเข้า ตรงนี้ก็สิเป็นทางลมออกนะครับ มาเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะพา มาตรงนี้ครับ สิต่อสายไฟ ต่อสายไฟครับเนาะ มาเลยครับ อุปกรณ์ของเราก็มีไขควงครับ เอา น็อตตัวนี้ออกนะครับเนาะ น็อตตัวนี้ครับ ออกเรียบร้อยแล้ว ดึงออกครับ โอ้ ออกง่ายๆเลย นี่ครับ สายไฟหนึ่งเส้นครับ นี่ครับ อันนี้หนึ่งเส้น แล้วก็ที่นี่หนึ่งเส้นนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชก่อนครับ โอเคครับ เปิดแฟลชแล้ว นี่ครับ นี่หนึ่งเส้นเนาะ ถอดออกเลยครับ แล้วก็นี่หนึ่งเส้นครับ ถอดออกเลย นะครับ พอถอดเสร็จแล้วหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ ผมสิ เอาไอ้ งัดตรงนี้ออกครับ งัดออกเนาะครับเนาะ เพื่อที่สิ เอาสายไฟเส้นนี้เข้าไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมงัด แป๊บๆนะครับนะ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับ สายไฟ นี่ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ อีกอันหนึ่งครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ กรีดเลยครับ แล้วก็พับปลายเลยครับ อันนี้ผมบ่ได้ซื้อมาเลยครับ <laughs> ผมเก็บมานำเขาเจ้าครับ เอามานำเขาเจ้า ของห้างครับ จากวัสดุเหลือใช้เนาะครับเนาะ จากตู้เย็นที่บ่ได้ใช้นะครับ หนีบเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยไปหนึ่งครับ แน่นหนา นี่ครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ แน่นครับ แล้วผมก็สิ เสียบใส่ตามเดิมนะครับ กระแสไฟบ้านมันเป็นกระแสไฟสลับเนาะครับเนาะเสียบเข้าอันใดก็ได้ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ให้มันแน่นๆแน่ ลมๆครับ นี่ครับ เสียบแล้วหน้าตาก็จะออกมา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ ฝาขอบครับประกอบกลับคืนเลย นี่ครับ โอเค อันนี้ผมสิบ่ขันน็อตเนาะครับเนาะ ประกอบไว้ซื่อๆครับ เดี๋ยว มาทดลองกันครับเสียบปลั๊กลองเบิ่งครับ นี่ครับอุปกรณ์ มีด ไขควง แล้วก็คีมล็อกครับแค่ไม่กี่อย่างเองครับ ก็ ทำได้แล้วเนาะครับเนาะ นะครับเสียบปลั๊กไฟครับ โอ้ นะครับ ลองไปสัมผัสลมดูครับ ลมออกอยู่ด้วยครับ ลมออกอยู่ครับ มันบ่ขยับครับเดี๋ยวผมจะเอาอันอื่นครับ นี่ครับลอง นี่ครับ ปิวอยู่ครับ ลมแรงพอประมาณนี้เนาะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมสิ เอาถุงพลาสติกมาสวมเบิ่งครับว่า มันสิเต็มเร็วบ่เร็วเนาะครับเนาะ โอเคครับ นะครับ มัดถุงยางใส่ครับ เกี่ยวแบบนี้เลย ลองเสียบปลั๊กดูครับ โอ้ถุงทองไปเลยครับ โอ้ แรงดันดีพอสมควรครับ ผมว่าสามารถสูบรถกระบะได้เลยครับ ได้ยินเสียงบ่ครับ อันนี้เป็นทางลมเขาครับ ตัวนี้ห้ามปิดเลยครับ ถ้าปิดแล้วมันสิบ่สามารถที่สิดูดอากาศเข้าไปเนาะครับเนาะ ห้ามปิดครับ ตรงนี้ปล่อยไว้เลยครับ นะครับ สามารถลองเอาไปเฮ็ดใส่ลองเบิ่งครับ สามารถเติมลมมอไซค์นะครับ เดี๋ยวผมก็สิอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าผมสิเอาไว้เติมรถมอไซค์เนาะครับเนาะ ผมก็สิไปซื้อสาย ไอ้อันนี้มาใส่ครับตรงนี้ ไว้เติมรถมอไซค์เนาะครับเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ